สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมา แนะนำปัตตาเลี่ยนสำหรับ มืออาชีพมือสมัครเล่นมือใหม่ ซื้อไปตัดกันเองที่บ้าน นะครับเหมาะมากสถานการณ์โควิด -19 กักตัวอยู่บ้านนะ ก็ วันนี้จะมารีวิวครับปัตตาเลี่ยน Wahl Professional Five Star Series นะ ปัตตาเลี่ยน Wahl นะครับ Magic Clip นะครับไร้สาย ก็บริษัทที่นำเข้านะก็จะเป็นบริษัท ทวินเบิร์นเทรดดิ้งจำกัด มีศูนย์บริการรองรับเรียบร้อยนะ อยู่นะครับ แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียนกทมนี่เองนะครับ เป็นผู้นำเข้าถูกต้องนะ เป็นของแท้นะครับนำเข้าจากอเมริกา นะครับ มาดูนะครับว่า มันมีรองฟันกี่เบอร์ ตอนนี้นะครับให้มาเต็มสูบเลย มีรองฟันอยู่8เบอร์นะครับ ดู 2 4 6 8 มีหวีแถมให้มีน้ำมัน แล้วก็มีอะไร ตัวพระเอกเลยคือปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับ มาดูนะครับว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง มาดูด้านข้างก่อน ไหม มันจะมีอะไรมี ก้านหูปรับสีทองนะครับ แล้วก็อะไร body นะครับแดง ท้องดำ ครับด้านหลังข้างบนจะเป็นอะไร สัญลักษณ์ของ Wahl 5 ดาวนะ จะเป็นสีเงินด้วยนะครับมาดูเลยมีอะไรบ้างในกล่อง เปิดออกมานะครับก็จะเจออะไร จะเจอ ปัตตาเลี่ยนสีแดงเลือดหมูนะ เห็นไหม มีการกระแทกเขาให้มาด้วยเช็คอุปกรณ์เลยนะ ว่า แต่ละตัวเนี่ยอุปกรณ์ครบไหม ทำไมนะครับช่างใหญ่ถึงต้องตรวจสอบ นะครับด้วยมือตัวเองนะครับแล้วก็ ตรวจสอบว่าอุปกรณ์ครบไหมเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่าซื้ออุปกรณ์มาแล้ว ซื้อปัตตาเลี่ยนมาอุปกรณ์ไม่ครบนะ มันวุ่นนะ อันดับหนึ่งการกระแทกนะครับมีครบไหมเนี่ย เอาไว้ป้องกันไม่ให้ฟันปัตตาเลี่ยนมันหักนะ มันแตกมันหักนะครับสองนะครับดูว่า body มันอะไร สมบูรณ์ไหมนะครับ สมบูรณ์ไหมมี รอยแตกมีรอยหักไหมนะครับ โลโก้เห็นไหม WAHL นะครับ USA STD นะครับ ก้านหูปรับสวิตช์อยู่ครบไหม นะครับดูดีๆเป็นฟันเฟียดไหม รุ่นนี้นะครับที่สำคัญเป็นฟันเฟียดนะเห็นไหมเนี่ย เป็นฟันเฟียด2ชั้นนะ ไถได้ smooth ไถได้นุ่มนะครับ แล้วก็อะไร มีอะไรมาให้อีก หนึ่งใบรับประกัน2กันกระแทกนะ3อะไรรองฟัน ครบไหม เนี่ยห่อมันมี2ห่อนะห่อหนึ่งมีเบอร์อะไรมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์6นะ แล้วก็มีอีกห่อหนึ่งเบอร์อะไรเบอร์1ครึ่ง หรือว่า 1.5 นะแล้วก็อะไรไป รองฟันเบอร์อะไรเบอร์ 0.5 ทั้งหมดต้องมีครบนะครับ8เบอร์ นะครับแล้วก็มีอะไรอีก สายชาร์จนะครับ1ชิ้น นะครับ แล้วก็อะไรอีก ทั้งหมดมันจะมีหัวชาร์จอยู่3หัวนะ ดูดีๆนะครับ1หัวนี่ก็เรียกว่านับ1หัว1หัว1ชุดนะครับเนี่ย แล้วก็อะไรหัวที่2นะครับ ก็ นี่ หัวที่3นะ ก็คือชาร์จไฟได้ทั่วโลกนะครับ เราไปอยู่ประเทศไหนในโลกใบนี้แล้วก็ ใช้สับเปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยนนะ ต้องมีการอะไรเขาบอกให้พุทนะ พุทก็คือกดลงนะครับกดลงแล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้ามานะ อันนี้ในกรณีเราอยู่อะไร ต่างประเทศนะครับถ้าเป็นไทยๆก็อะไร ไทยๆก็ ใส่นี่ง่ายๆ โอเคนะครับแล้วก็ในกล่องมีอะไรอีก มีแปรงปัดเศษผมเล็กๆนะครับเอาไว้อะไร เอาไว้ปัดนะครับเศษผม มีน้ำมันหยอดให้ด้วยนะครับ แล้วก็อะไร ในกล่องมีอะไรอีก มีหวีแถมมาให้จากโรงงานนะครับ เป็นหวีครับ เมคมาเลยว่าอะไร WAHL USA วอนนะครับ เอาไว้อะไรไว้ไถปัตเตอร์เลียน เอาไว้ไถ นะ แล้วก็ในกล่องมีอะไรอีกเปิดดู มีเป็นคู่มือนะครับภาษา อังกฤษและภาษา ต่างด้าวนะหลายหลายประเทศนะอันนี้ข้ามไปเลยนะครับ ถือว่าอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ ก็มาฟังเสียงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีความแรงนะครับประมาณ 5,500 รอบต่อนาทีนะ เพียงพอนะครับสำหรับการไถผมหนาๆ ไถไล่เฟียดเหมาะมากเลยเนื่องจากฟันเป็นอะไร ฟันเฟียด2ชั้นแล้วก็มีความบางครับ เห็นบางไหม บางเฉียบเลย นะครับไถขาวนวลคืนได้เหมาะมากก้านหูปรับนะครับถอยระยะหูปรับได้ไกลนะ เห็นไหม ผมขอบอกตรงนึงนะครับว่าอะไร การถอยหูปรับของปัตเตอร์เลียนวอนนะครับ ถอยสุดเนี่ยมันจะไม่ดึงหัวนะ นี่แหละของดีนะครับที่เราหากันมานาน นะครับยี่ห้ออะไรมันก็สู้ของวอนไม่ได้นะ เพราะว่าใบมีดมันอะไร มันมีความเป็นมาตรฐานสูงนะครับ แล้วก็อะไร การผลิตนะครับเชื่อถือได้มา60กว่าปีแล้ว มาฟังเสียงเลยครับว่าเสียงเป็นไงบ้าง วิธีนะครับก่อนที่จะเปิดเครื่องให้อะไรบีบมุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายด้านขวาหรือตรงกลางเลยนะครับบีบไปเลย แล้วก็เปิด นะครับ นะ ฟังเสียงครับ ไฟแรงครับเพียงพอนะครับแล้วก็อะไร ผมจะชาร์จให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างไฟเข้าไหมนะครับทุกตัวจะต้องมีการตรวจสอบนะ ว่าไฟเข้าหรือไม่นะครับเห็นไหมนี่ถ้าเสียบนี้แสดงว่าไฟเข้า ไฟดับก็ไฟเต็มแค่นั้นเอง นะครับก่อนที่จะใช้งานผมแนะนำให้ชาร์จทิ้งไว้สัก2ชั่วโมงนะอย่างต่ำ ครับจะชาร์จ3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็คุณก็ชาร์จไป นะครับ แล้วก็อะไร เขารับประกันนะครับมอเตอร์อย่างเดียวนะ1ปีเต็มนะครับปัตเตอร์เลียนตัวนี้มีเจ้าของแล้ว เจ้าของชื่ออะไรเอ่ยนะครับ เจ้าของชื่อนะครับ คุณนะครับ อาสาทหารพรานสิทธิพัฒน์นะครับ สถาวรสมิธนะ ก็อยู่นะครับจังหวัดปัตตานีนะครับก็ขออนุญาตนะครับคุณ สิทธิพัฒน์ด้วยนะครับที่เอารีวิวท่านมา เอาปัตเตอร์เลียนท่านมารีวิวนะก็เพื่ออะไร เพื่อจะให้นะครับทุกท่านได้เห็นได้ทราบแล้วก็ได้รู้นะครับว่า ปัตเตอร์เลียนเนี่ยของดีเนี่ยมันต้อง แพงหน่อย มันดีทุกอย่างข้อเสียของมันคืออะไรแพง ก็อย่าแปลกใจนะครับว่าปัตเตอร์เลียนของท่านทำไมถึงมีเศษผม ช่างใหญ่ได้ทำการทดสอบนะครับทุกตัวเลยนะ ทดสอบเลยความคม เพราะว่าช่างใหญ่นะครับได้ส่ง ช่าง เปียกนะครับรับคมมาดูความคมนะ มุมด้านขวา ตรงกลางแล้วก็ด้านไหน ด้านซ้าย ไถผมหนาไปได้ไหมเนี่ยหนาไหวไหม หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบเห็นไหม หนาไปได้ไหมเนี่ยผมหนาเนี่ย เห็นไหม ผมจริงนะเนี่ยช่างใหญ่มาไว้ทดสอบบทเรียนเลยนะครับของจริงนะ ครับถ้า อยากจะได้อะไร ขาวๆนี่เขาเรียกว่าไถฟันชิด ฟันชิดก็คืออะไร ไถติดหนังศีรษะเลยนี่เขาเรียกว่าชันไถฟันชิดนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้มันสั้นมากนะครับให้มันเห็นดำๆหน่อยก็เลย ถอยมาปรับสุด มันก็จะเป็นอะไร 0.5 นะครับเศษผมมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ นิดเดียวนิดเดียวนะครับ ก็เรามีปัตเตอร์เลียนดีแล้วนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ น้ำมันหยอดปัตเตอร์เลียน นะครับหลังจากหมดแล้วเนี่ย ให้เราอะไร ใช้น้ำมันหยอดปัตเตอร์เลียนนะครับของวอนนะครับแต่ของวอนหมดนะหายาก นะครับก็ของแอนดิสเนี่ยก็ของอเมริกาเหมือนกันนะครับ Andis Clipper Oil นะครับก็คือน้ำมันของอะไรน้ำมันของพวกวอนของแอนดิสเนี่ย มันจะมีความใสนะเพื่อนๆนะครับ นะครับมันจะมีความใสนะดูผมจะเทใส่มือนะ เห็นมันใสไหมเนี่ย เราต้องใช้น้ำมันที่ดีนะครับมีคุณภาพนะเห็นไหมใสๆเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยมันใสมากเห็นไหม นะ เพราะฉะนั้นต้องหยอดนะครับหยอดอะไร บริเวณไหนหยอดน้ำมันมันมีให้หยอด3จุดนะ1จุด2จุด3จุดนะหรือจะปื้ดเดียวก็ได้ ปื้ดเดียวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จังหวะเนี้ยนะครับเปิดเครื่องด้วย เพื่อให้น้ำมันมันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ มันจะได้อะไร น้ำมันจะได้ชโลมนะครับ สม่ำเสมอนะครับทำให้ ปัตตาเลี่ยน มันเงียบลงนะครับแล้วก็เป็นการบำรุงรักษา ตัดทุกครั้งหยอดน้ำมันทุกครั้งหยอดเสร็จแล้วก็อะไร หาแปรงปัดครับมาปัดเศษผมออกด้วยแปรงปัดเขาก็มีมาให้อยู่แล้วเนี่ย นะเขาก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับปัดเศษผมออกน้ำมันที่เขาแถมให้กันนิดนึงกระจึงนึง ก็ซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับจะรีบส่งของให้กับคุณสิทธิพัฒน์นะ ก็ บางท่านนะครับก็ถามมาว่า ใส่รองฟันยังไงช่างใหญ่ ทำไมต้องเปลี่ยนทุกครั้งไหมการตัดผมอ่ะ นะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะพี่เขาก็ถามมา มันอยู่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะตัดทรงอะไร นะครับถ้าเราตัด ไม่ขาวเนี่ยแนะนำให้ใช้รองฟันครับไล่เบอร์ง่ายสุด ไถจากอะไรไถขึ้นทรงด้วยรองฟันที่มีความหนาความยาวซะก่อนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดด้วยรองฟันที่มีความบางความบางความเล็กนะ มันจะมีตัวเลขบอกนะครับมันมีตัวเลขบอกหมดอะ รองฟันเบอร์1ครึ่งเบอร์ 0.5 เบอร์อะไรเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์6เบอร์8มันมีตัวเลขอยู่นะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะได้นะครับก็ไปหาซื้อใช้นะ แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะครับช่างใหญ่ก็มาแนะนำนะครับช่วยทีมงานขายของด้วยนะวันนี้นะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นโควิดระบาดนะครับตัวนี้นะครับพร้อมรับคมส่งเคอรี่ ส่งด่วนนะ 4,600 บาทนะครับ อยากจะสั่งซื้อก็โทรศัพท์มาได้เลย 0819856234 0625483999 นะครับรับประกันมอเตอร์1ปีเต็มนะมีข้อสงสัยมีหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับ มาถามโทรศัพท์มาสอบถามเบื้องหลังไมค์ได้นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าปกแล้วก็มีช่องทางติดต่อสั่งซื้อสินค้า นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว One Magic Clip แบบหลังดำหลัง แดงนะครับ Legend แล้วก็หลังอะไรหลังเงินนะครับ หลังดำแล้วก็อะไร Magic Clip แบบมีสายก็มีราคาก็ถูกลงไปอีกนะตอนนี้เหลืออยู่แค่ 3,000 กว่าบาทเอง นะครับอยากจะได้ก็โทรศัพท์สั่งซื้อเข้ามานะ วันนี้ ช่างใหญ่ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเอาของดีไปใช้นะ อยากจะซื้อของดีๆนะครับถูกๆไม่ค่อยมีนะครับ ของแพงมันก็ต้องดีด้วยนะครับแพงแล้วไม่ดีก็ไม่อยากจะซื้อใช้กัน ตอนมีเงินก็ให้รีบซื้อสะสมไปนะ ถ้ามีเงินสดแล้วของขาดตลาดคุณมีเงินสดคุณก็หาซื้อไม่ได้นะครับแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะครับก็ ราคา 4,600 นี่ก็เป็นราคากลางๆสมเหตุสมผลนะซื้อใช้เถอะซื้อไว้ประจำบ้านเอาไว้ติดบ้านได้ไม่เสียหลายนะวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ